อ๋อ ก็คือตอนนี้
ในการพกพาพืชกระท่อมได้ในหมู่
ก็คือปลูกได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะ
เป็นคำถามที่ผมเองและเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยกระท่อมกินไปทำไม
ก็บางคนก็กินเพื่อการทำงาน
กินแล้วไปทำงาน
ใช่กินแล้วก็สู้แดดทำงานทนใช่พวกก่อสร้างพวกเกษตรกรอะไรอย่างนี้แล้วก็บางคนก็กินลดเบาหวานความดันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ทำงานที่อยู่กลางแดด อ๋อ อ๋อ เป็นสมุนไพรไทยแก้เบาหวานแก้ความดันทำแล้วสู้แดด
ใช่ ความดัน ใช่
โดยเฉพาะคนที่ทำงานกลางแดด
ใช่
ทำไร่ไถนาทำงานก่อสร้าง
พวกก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมเนี่ยกินแล้วไปตัดต่อในห้องแอร์ได้ไหม
ก็ได้ถ้าจะกิน
เออถ้าจะกินก็กินได้ ใครไม่เคยเห็นต้นจริงๆเดี๋ยวพาไปดูผู้ใหญ่พาไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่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 เนี่ยผู้ใหญ่
ค่ะ
ซื้อไปลงทุนอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยต้นนี้ต้นละห้าร้อยมันคืออะไรครับ
ค่ะ กระทุ่มต่อกระท่อมมันมีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์มีเหรียญทองก้านแดง
อ่า
ขาวแตงฟ้าแล้วก็แมงดาอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญทอง
เหรียญทองแมงดา
แมงดา ก้านแดงก็ขาวใช่
ก้านแดง ขาวแตงกวา โอ้โหสี่อันรสชาติต่างกันไหม
ต่างกัน
หรออะไรอะไรฮิตสุด
ที่เขานิยมกันส่วนมากจะเป็นก้านแดงเขาบอกว่าสารในใบมันจะเยอะ
สารในใบอ๋อเข้มข้นเข้มข้น
ใช่มันจะอยาก
ซื้อไปหนึ่งต้นห้าร้อยบาทลงดินกี่เดือนมีใบ
ประมาณแปดเดือนถึงเก้าเดือนถ้าเราบำรุงดีๆก็จะได้เก็บแบบต้นนู้น
แปดเดือนกลายเป็นต้นเท่านั้นเลยฮะ บ้าไปแล้วแปดเดือนต้นเท่านี้เลยเหรอ
แปดถึงสิบเดือนอะไรประมาณเนี้ยถ้าคนดูแลดีๆมันก็แค่แปดเก้าเดือนมันก็ได้
ต้นนี้แปดเดือน
ค่ะ
ต้นนี้กี่เดือน
อันนี้เป็นปีแล้วค่ะปีสองปีสองปีแล้ว
เป็นปีกี่ปีอะ ปีสองปีอ่ะต้นนี้นี่ก็เก็บไว้ได้กี่โลอ่ะผู้ใหญ่เช่นตรงนี้
แม่เขาเก็บทีก็จะประมาณโลสองโลอะค่ะ
เก็บทีสองโลก็พันหนึ่ง
ใช่
ปลูกหกเดือนได้ต้นเท่านี้ปลูกปีหนึ่งได้ต้นเท่านี้
ปีฝ่าๆสองปีอะ
ฮะต้นนี้ประมาณสองโลโลละห้าร้อย ก็ประมาณพันหนึ่งและกี่เดือนมันงอกขึ้นมาใหม่ครับ
สิบห้าวันก็ได้เก็บอีกแล้ว
โอ้
เดือนหนึ่งอาจจะเก็บได้สองครั้ง
เดือนหนึ่งเก็บได้สองรอบเท่ากับหนึ่งต้นได้เดือนละสองพัน ลงทุนห้าร้อยแล้วมีคนซื้อจริงใช่ปะ
มีค่ะ
โอ้แต่แถวบ้านผมอะสองข้างทางนี่คนซื้อเป็นแถวเลยนี่แค่หกเดือนนะอย่างต้นเนี้ยกี่โล
ต้นนี้ก็ประมาณสิบโล
สิบโลโลละห้าร้อย
หกโลเจ็ดโลไม่เกินสิบโล
ห้าพัน
ถ้าใบแน่นๆหนาๆนะ
ห้าพันสองโลก็หมื่นหนึ่งถูกกฎหมายไหม ถูกกฎหมายด้วยเดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปกินที่ไร่ได้ไหม
ได้เลย
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย
อร่อยไหม
อร่อย
จริงอ่ะ
จริง
ถ้ามือถือของคุณเริ่มช้า รูปในมือถือก็เต็มไปหมด ขอแนะนำ ยู เอส บี โฟร์ อิน วัน ยี่ห้อ ไอ ที